และผู้ชายคนนี้แหละครับชื่อฮิวโก้เคแมนผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษตำรวจแพนเทราโอ้โหยาวชิบหายแต่ชื่อโคตรเท่เลยเข้าเรื่องกันเลยฮิวโก้เขาก็พยายามสืบเรื่องของแก๊งแพนเทอร์มาเฟียแต่ก็คว้าน้ำเหลวมาตลอดก่อนที่นิกจะขอดูกล้องวงจรปิดจาก World Diamond Center เพราะเขาเชื่อว่าไอ้ดอนนี่มันต้องมาที่นี่แน่นอนและพอผู้ชายคนนี้เดินผ่านเท่านั้นแหละครับโป๊ะเชะเลยไอ้ดอนนี่ชัดๆแต่พอนิกเห็นนิกก็ไม่ได้พูดอะไรจนฮิวโก้ถามว่าใช่เขาหรือเปล่านิกก็กลับตอบว่าไม่ใช่น่าจะจำผิดคนดูเหมือนว่านิกเขาจะมีแผนการอะไรบางอย่างเป็นของตัวเองส่วนทางพวกของดอนนี่เขาก็ได้มาดื่มบาร์เดียวกับที่พวกเจ้าหน้าที่ของ Diamond Center มาดื่มและส่งโจวานน่าเข้าไปหว่านเสน่ห์ให้พวกเจ้าหน้าที่เพื่อทำการแฮ็กมือถือของพวกเขานั่นเองและพอทุกอย่างเสร็จสิ้นในขณะที่ดอนนี่เพิ่งกลับมาถึงห้องชายที่อยู่ตรงหน้าดอนนี่มันก็ทำให้ดอนนี่ไปไม่เป็นเลยนะครับและคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองบิ๊กนิกที่กำลังกินข้าวอย่างสบายใจรอไอ้ดอนนี่อยู่และดอนนี่ก็ได้เปิดก่อนเลยคุณไม่มีอำนาจศาลที่นี่แป๊บไอ้น้องกระดกแป๊บหนึ่งและรู้เปล่านี่คืออะไรแทนแทนนี่ไงไอ้น้องชายผมไม่ได้ปล้นธนาคารกลางนะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับธนาคารกลางเลยนะและด้วยความที่ดอนนี่ไม่อยากเสียเวลาคุยด้วยดอนนี่ก็ได้เอาปืนมาจ่อที่นิกเลยนะครับแต่ทว่าความไวก็เป็นของปีศาจอยู่ดีนายไม่ใช่ฆาตกรไอ้หนูแต่ฉันเป็น